สวัสดีครับพี่วุฒิผมวัชรินทร์นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติวที่ยาวนานที่เราลงทะเบียนไปแล้วติวจนถึงสิ้นปีนะครับตอนแรกผมไม่เชื่อว่าเขาจะออกเกี่ยวกับไม่ออกเกี่ยวกับ พระราชบัญญัติต่างๆรัฐธรรมนูญต่างๆส่วนมากตอนนี้ก็ไม่มีเลยครับมีอยู่เกี่ยวกับการพัฒนาบุคคลก็ไม่ถึง10ข้อส่วนมากจะเป็นแนวคิดทฤษฎีอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ ไม่เคยได้ยินแต่ของ พี่วุฒิเนี่ยที่แนวสมรรถนะเนี่ยมากนะครับแล้วก็ผมจะใช้แนวคิดของพี่วุฒิเนี่ยไปตอบนะครับที่ส่วนมากอะแนวอะเหมือนกันแต่เปลี่ยนเฉพาะโจทย์นะครับคล้ายๆใกล้เคียงผมก็เทียบอันไหนที่ผมทำผิดในที่ Google Form พยายามจำไปแล้วก็ไปพัฒนาในห้องสอบนะครับสำหรับขอให้พี่วุฒิพัฒนาในการติวแบบเนี้ยลักษณะเนี้ยต่อไปในอนาคตนะครับเพื่อว่าคนที่ติวเนี่ยจะได้มีความรู้เข้าใจเป็นแนวทางในการตอบนะครับเพราะว่าในเราทำงานมาเนี่ยเป็นเวลานานเราไม่รู้ว่าในการตอบข้อสอบของกรมเนี่ยเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ขอให้พี่วุฒิยึดแนวทางแบบนี้ทำต่อไปในอนาคตแล้วก็ยึดมั่น ในสิ่งที่ทำนะครับเพราะว่าแนวนี้ผมว่าน่าจะถูกทางเกี่ยวกับแนวสมรรถนะนะครับโอเคเพราะมันตรงกับอาจารย์มหาลัยที่เขาออกข้อสอบนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ